อ่ะคณะทำงานเป็นคณะใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวคุณพิชัย
ถ้าระดับทำงานในรายละเอียดก็เยอะสิครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพาณิชย์นะครับ นะครับกรมการค้าต่างประเทศกรมการค้าในประเทศต้องทำงานร่วมกัน
อืม อืม อืม
ในแง่ของของกระทรวงการคลังกรมศุลกากรซึ่งเป็นด่านที่จะเอา
อืม
tariff เข้า tariff ออก
อืม
ไปดูครับแล้วก็กติกาที่ตั้งเอาไว้เนี่ยไปแก้ไขให้มันเรียบร้อย
อืม
นะครับในกระทรวงต่างประเทศก็มีหน้าที่ประสานงานให้ได้คุยกัน
อืม
ในหน้าที่อื่นๆนะมันเป็นตัวประกอบแล้วครับเรื่องทางการเงินแล้วก็ไปดูว่าสิ่งที่เราจะทำเป็นนี้ประเทศไทยเรานี่โอเคนะ
อืม
เรายังเดินเนี่ยเราเป็นคู่ค้าที่ดี
อืม
อนาคตหน้าเราอยากอยากเป็นคู่ค้าเราไม่เห็นอยากจะขายแค่หกหมื่นเลย
อืม
ถามจริงนะครับผมเอาถ้าในยาวสิบปีผมอยากขายแสนสองฮะ
เออมันต้องขยายไง
ถ้าผมแสนสองแล้วของคุณสองหมื่นเนี่ยก็ก็เป็นแปดหมื่นแล้วกันสมมตินะ
อืมอืม อืม
คุณก็มาเยอะต่างกันเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่น
สี่หมื่นเอาแสนสองหารเหลือเท่าไหร่ครับเหลือสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์หารสองเท่าไหร่ครับ
อืม สิบแปด
เออมันมันลดเองถึงแม้การขาดดุลจะ เท่าเดิมแต่ถ้าขนาดของเศรษฐกิจใหญ่ขึ้นแปลว่าการได้เปรียบในสัดส่วนนั้นเนี่ยมันลดลงได้แต่แน่นอนฮะเราจะไม่ทำให้มันสี่หมื่นแล้วก็ทำให้มันใกล้ขึ้นไปอีกเช่นเหลือสองหมื่น
อ๋อ อืม
สองหมื่นกับแสนสองเงี้ย
อืม
อริยคตยาวๆมันเหลือเท่าไหร่ฮะสองหมื่นหารแสนสอง สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เองหารสองเหลือเก้าเหลือสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เป็นไรข้อหนึ่งที่สำคัญนะครับเขาจะเก็บเราสิบผมก็ไม่ค่อยกลัว
อืม
เขาจะเก็บผมสิบห้ามันก็ไม่กลัวถ้าสินค้าที่เขาเก็บผมสิบห้าเขาเก็บที่อื่นสิบห้าด้วย
อืม
ไม่ใช่เก็บผมสิบแล้วไปเก็บไอ้เก็บผมสิบห้าแล้วเก็บที่อื่นสิบอย่างเงี้ยเราต้องต้องต้องดีเฟนต์เพราะมันแข่งขันไม่ได้
อืม เออเราแข่งขันไม่ได้
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ที่เราดังนั้นอัตราภาษีดังนั้นจึงได้ฮะทางนั้นเขาบอกเขาไม่ได้แคร์เรื่องอัตราภาษีหรอกเขาต้องการดูหลายๆอย่าง
อืมอืมอ่าทีนี้ข้อต่อมาคือ อันนี้คือสิ่งที่เตรียมพูดคุย อ่าได้ข่าวคุณพิชัยจะไปอ่าไม่บอกก็ไม่เป็นไรไปไหนแต่ว่าข้อมูลพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมในระดับหลักการแล้วก็ลงไปลึกแต่ว่าในตัวผมเองเวลาทำงานเนี่ยผมต้องลงไปถึงให้ลึกเลยว่ามันคุ้มทุนจริงๆเวลาคุยกันแล้วมันเดินได้
คือไม่อ่ามันต้องคำนวณให้ครบอ่ะเช่นน้ำมันเนี่ยมันชัดเจนแล้ว
เออเออใช่ใช่ ต้องรู้เลยต้นทุนเท่าไหร่คุณเข้ามาแล้วคนซื้อพอใจไหมเพราะฉะนั้นผมก็ต้องคุยกับผู้ค้าในเมืองไทย
อืม
ตัวเลขนี้คุณว่าไง
อืม
เอ้เมืองนอกเขาประมาณนี้ใช่ไหมคุณค้าขายกันคุณช่วยผมด้วยนะคำนวณนะเอ๊ะถ้ามาอย่างนี้กระทบเท่าไหร่
อืม อืมอืม
ถูกไหมฮะทั้งหมดต้องดูราคาที่แข่งขันได้ด้วย
คือหลักการรายละเอียดเบื้องต้นที่คุยกันก็ถือว่าละเอียดแล้วแต่ต้องไปเอาตัวเลขให้มันเคลียร์
ต้องต้อง
แล้วก็ไปคุยแต่เห็นว่าจะไม่ได้คุยกับทรัมป์ไม่ได้คุยกับรัฐบาล
โอ้ทำเขาก็ก็ผมคิดว่าวันหนึ่งนะคนที่จะคุยก็ต้องเป็นเบอร์หนึ่งของเราก็คงเป็นท่านนายกครับนะครับ
อ่ะแล้วคุณพิชัยไปคุยกับใคร
ก็ต้องเบอร์รองรองลงมาที่ที่สามารถจะจะสนับสนุนนโยบายนี้ได้
อืม
ทิศทางนี้ได้ครับ
เออบอกได้ไหมวางแผนไว้ยังไงหรือต้องเป็นความลับเดี๋ยวโดนฝ่ายค้านก็หาว่าโมบบิบนะ
คือคือคือ ไม่เป็นไรนะครับของบางอย่างเนี่ยมันพูดอย่างนี้ถือว่าเยอะแล้วนะครับผมเนี่ยผมนี่ เข้าใจครับผมก็พยายามจะทำให้ พี่น้องคนไทยเนี่ยเข้าใจทั้งหมดเลยถึงสถานการณ์เมืองไทยให้มากที่สุดเรื่องที่เราจะแก้ไข นะครับ ไม่ได้ผมบอกว่าทุกอย่างมันจะต้องสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่นี่คือทิศทางสมมุติว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนไปจีนสู้กับอเมริกาเต็มที่
อืมอืม
แล้วหลายประเทศก็หันไปตอบโต้อเมริกาด้วยพังภาษีจนทุกอย่างวุ่นวายไปหมด
อืม
แผนเราจะต้องปรับก็ได้
อันนี้ผมคงจะถามต่อไปเลยว่าคือถ้าไม่ใช่เฉพาะเราสงครามการค้าถ้ามันเปิดศึกกันเนี่ยนะ
ครับ
ตอนนี้จีนกับอเมริกาไม่รู้จะไปจบตรงไหนเนี่ยร้อยสี่แล้วเนี่ย
เดายาก
ถูกไหมฮะแล้วประเทศอื่นซึ่งพอโดนอย่างนี้การแก้ปัญหาไม่เหมือนกัน เชื่อว่าเศรษฐกิจโลกจะถดถอย
ครับ
อเมริกาเองก็ถดถอย
ครับ
มันกลายเป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งเลยเตรียมรับไว้หรือยัง
เรื่องหนึ่ง นโยบายประเทศไทยจะทำอย่างไรกับเรื่องเหล่านี้
ใช่ไง
อ่ะก็ก็
สิงคโปร์เขายังบอกประชาชนเลยพี่น้องประชาชน ลอเรนซ์หว่อง
เอาเอาเอาง่ายๆอย่างนี้ผมผมคิดจริงๆนะคุณสรยุทธเนี่ยก็เข้าใจสมมตินะสมมติเผอิญเกิดอย่างนี้แล้วการส่งออกก็ยากทุกประเทศนี่ใส่
ใส่กรอบหมดเลยอืม
กันตัวเองหมด การส่งออกยอดส่งออกระหว่างประเทศยอดทุกคนพยายามพึ่งพาตัวเองอย่างนั้นเนี่ย
ครับ
แล้วเศรษฐกิจบ้านเราพึ่งพาการส่งออกถูกไหมครับ
ใช่
อันถ้าจะมีอะไรพึ่งพาการส่งออกครับ เบื้องหลังการส่งออกคืออะไรครับการลงทุนเพื่อจ้างงาน
ใช่ อ่ะ
งั้นมีอะไรทดแทนการลงทุนครับการลงทุนเพื่อส่งออกกับการลงทุนเพื่ออะไรครับ
บริโภคในประเทศ
เพื่อบริโภคในประเทศหรือเพื่อเพิ่มศักยภาพจำได้ไหมครับในปี สองพันแปด เนี่ยประเทศจีนเคยเจอปัญหาเรื่องแฮมเบอร์ hamburger crisis ทั่วโลก
เออ
แล้วเขาเคยเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่เขาตัดสินใจยังไงครับวันนั้น
อ่ะ
เขาบอกเราจะไม่ลดกำลังการผลิตเราเราจะต้องทำอะไรคู่ขนานเพราะวันนี้เรามีเงินระดับหนึ่ง
อืม อืม
เราจะทำอะไรหลายอย่างเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตวันนั้นเขาตัดสินใจอะไรครับสร้างรถไฟความเร็วสูงอีกกี่กิโลเขาสร้างสนามบินเตรียมเอาไว้เขาสร้างคนเตรียมเอาไว้เขาทำนู่นทำนี่เต็มไปหมด
อืม
เพื่อจะรอ
ใช้โอกาสการลงทุน
หลังจากมันเริ่มฟื้นเขาก็เลยถึงวันนี้ถึงเป็นไงครับมีความพร้อม
มันแต้มต่อเลย
คนอื่นไม่ทันได้ทำก็ก็ก็ไม่มีตังค์แต่นี้ผมก็มาถามอีกครับว่าจริงๆแล้วถ้าผมเป็นประชาชนคนไทยเนี่ยผมจะไม่ค่อยว่าอะไรเลยครับถ้าท่านจะสร้างหนี้เนี่ยหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์หรือ
แต่นั้นมันจีนไงเราไม่มีตังค์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
ขอให้เงินที่ท่านสร้างไปแล้วมีความหมาย
เออเมื่อวานเห็นท้ายๆมิหน้ามีเป้าประสงค์จะขยายกรอบหนี้สาธารณะนี่เอง
ไปลงในสิ่งที่ถูกต้องถูกไหมครับ ไม่ไม่แล้วครับอันนั้นหมายว่าเวลาคนอื่นเข้ามาคิดเนี่ยมันเป็นมันเป็นหลายๆทางเลือกมันทุกคนต้องคิดนะครับทุกทางเลือกถูกไหมครับ
อืม
ไปคิดอย่างเดียวได้ยังไงฮะแผนมันก็ต้องมีแผนหนึ่งแผนสอง มีความยืดหยุ่นพอที่จะแก้ไข
คือ มันก็ต้องทำอีกทางหนึ่งด้วยการกระตุ้นการ ลงทุนและถ้าใครไม่มารัฐนี่แหละลงทุน
เพื่อให้เกิดการจ้างงานในเมืองไทยให้ได้
มาทดแทน
ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นหนึ่งทางอาจจะมีทางเลือกทางอื่นอีกนะครับ
มีไอเดียยังไงเรื่องเพิ่มหนี้สาธารณะเพดานบอกได้เนี่ยคุณเศรษฐาเคยมาบอกกับผมว่า เอ่อตัดสินใจบอกประชาชนหนี้สาธารณะไม่ใช่ปัญหาใหญ่เท่ากับหนี้ครัวเรือนหรอก หนี้สาธารณะเนี่ยเราขยายกรอบซะ แล้วกำหนดเลยว่า กู้มาเพื่อทำโครงสร้างพื้นฐานแบบเมื่อปีก่อนสองหลายสิบปีก่อนเรื่องสองล้านล้านอย่างเงี้ย
ครับนี่
โครงการใหญ่เลยอ่ะ
ความจริงความจริงพูดก็ถูกนะครับหนี้สาธารณะจะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณสรยุทธจะมีหนี้กับคนอื่นเท่าไหร่เนี่ย
อืม
จะมีหนี้สิบล้านห้าสิบล้านร้อยล้านหรือสองร้อยล้านอันไหนเรียกว่าหนี้เยอะ
อืม
ถ้ามีปัญญาคืนเขาเรียกว่าหนี้ไม่เยอะ
อืม
คำว่ามีปัญญาคืนแปลว่าอะไรครับ
อืม
หนี้ซึ่งเป็นรัฐบาลเนี่ยระบบที่ที่เราลงทุนไปสร้างระบบเศรษฐกิจที่ดี
อืม
ทำให้มีผลตอบแทนกลับเข้ามา
อืม
จึงทำให้เรามีความสามารถในการคืนหนี้ได้
อืม
ดังนั้นจึงเป็นเรื่องของว่าการก่อหนี้ที่เกินขึ้นไปนั้น
อืม
ท่านได้เดินลงมาในสิ่งที่มันพึงจะทำไหม
อืมเข้าใจ อ่าสมมติว่ากู้ร้อยหนึ่งแต่ถ้าดูแลเองก็ไปสุรุ่ยสุร่ายมันก็ไม่มีปัญญาคืน
อันนั้นก็ไม่ไม่พึงจะทำในโดยทั่วไปอยู่แล้วหลักการคิด
อ่าใช่ไหมแต่ว่าถ้าหนี้แล้วบริษัทเห็นเลยว่าโอ้มีโปรเจกต์ที่เขาจะคืนได้ชัดเจนใครก็อยากให้กู้
ครับสร้างศักยภาพอยากทำอะไรคนก็จะให้กู้ถามจริงๆนะครับเมืองไทยเนี่ยมีลักษณะคล้ายญี่ปุ่นหน่อยหนึ่งคือว่า ไอ้หนี้ที่เราติดทั้งหมดหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของของรัฐบาลเนี่ย
อืม
วันนี้เป็นหนี้ในประเทศ หนี้ต่างประเทศเปอร์เซ็นต์กว่าเอง
ฮะ
เอ้า ในสิบสองล้านล้านเนี่ยนะครับ
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ในประเทศเหรอ
ทีนี้ความหมายคืออะไรครับ แปลว่าเศรษฐกิจในประเทศไทยเนี่ยเรามีเงินที่หมุนเวียนออมพอเพียงที่รัฐบาลที่ผ่านมาได้ยืมได้กู้กันเอง
กู้กันเอง อืม
พ่อยืมลูกไงครับถ้าทำให้เศรษฐกิจดีลูกเจริญขึ้นก็เก็บจากลูกมาคืนพ่อทีหลัง
อืม อืม
ก็เหมือนเหมือนญี่ปุ่นถูกไหมไอ้ที่น่ากลัวคืออะไรรู้ครับกู้ลูกแล้วจนลูกหมดตัวครับ
อืม อืม
ก็เลยไปกู้ต่างประเทศทีนี้ต่างประเทศเวลาทวงไม่มีคืนเป็นไงครับ
อืม
ก็เสร็จเหมือนกับอเมริกาใต้หลายๆประเทศที่เกิดอยู่เพราะหนี้สาธารณะเวลาเขาขึ้นไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นกู้นอกประเทศซะส่วนใหญ่
อ๋อของเรามีจุดเด่นตรงที่หนี้หนี้สาธารณะส่วนใหญ่เป็นหนี้ในประเทศ
ตอนนี้คุณสรยุทธจะถามว่าเอ๊ะแล้วในประเทศเอาเงินมาที่ไหนให้รัฐบาลกู้อ้าวผมก็เอากลับมาใหม่
อืม
เกิดอะไรขึ้นครับในยี่สิบปีที่ผ่านมา
อืม
ไม่มีการลงทุนถูกไหมครับ
อืม
การลงทุนเกิดขึ้นก่อนยี่สิบปีที่แล้วเพราะนั้นเงินก็จะไหลเข้าประเทศไทยมากกว่าไหลออก
อืม อืม
นึกภาพออกไหมครับเพราะไม่ลงทุนนะเมื่อเงินก็ไหลเข้าไหลเข้าผมจึงถึงเรียกนะฮะเป็นคนรวยที่ไม่มีอนาคต
อ่าอืมอืมเข้าใจ อ่ะ
<laughs> เพราะไม่ได้ลงทุนสิ่งที่เป็นอนาคตครับ
อ่าไม่แต่ว่ากู้มาก็ต้องมีหลักประกันไม่ได้กู้มาแจกนะ
ก็ก็ก็อีกเรื่องนึงครับอันนี้อีกเรื่องนึง
ไม่อีกเรื่องหนึ่งต้องพูดให้ชัดเลยสมมติจะขยายกรอบที่สาธารณะอันนี้บอกกับผมแล้วนะบอกกับท่านผู้ชมแล้วนะว่า
ใช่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  ไม่ไม่ไม่ถ้ากู้
เอาแผนการก็คือถ้าเกิดมันสถานการณ์โลกมันเกิดวิกฤตหมายถึงสงครามการค้ามันเกิดถดถอยกันใหญ่ ทางนึงก็คือเราต้องตัดสินใจระหว่างนี้เราพัฒนาปรับโครงสร้างประเทศเลย
คือคือผม
ด้วยการเพิ่มหนี้สาธารณะเพื่อมาลงทุนใช่ไหมไพ่ใบนี้ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ถูกอย่างนี้ฮะถ้าคุณสรยุทธเป็นเป็นผมหรือเป็นรัฐบาลเนี่ย
เออ
เวลาเข้ามาเนี่ยนะเกือบทั้งหมดนี้ต้องเพื่อการลงทุนแต่ขณะที่เราจะลงทุนเนี่ยถ้ามันเกิดเหตุการณ์ในโลกนี้และองค์คาพยพต่างๆโดยเฉพาะต่างๆเนี่ยง่อยเปี้ยเสียขา
อืม
ท่านจะทำให้เขาฟื้นขึ้นมาช่วยร่วมกันทำงานเนี่ยก็อาจจะต้องเติมเม็ดเงินสู่เขาอย่าเรียกว่าแจกดีกว่า
อืม เอาบางจังหวะมันต้องมีเหรอ
เออมันต้องมีสิครับ
นี่ติดนิสัยนะ
ไม่ไม่ใช่นิสัยครับทุกประเทศก็ต้องทำเอาถามง่ายๆครับประเทศนี้เดินด้วยอะไรครับ
เออ
เดินด้วยประชาชนนะ
ใช่
แล้วให้ประชาชนง่อยเปี้ยเสียขาได้ไหมครับ
เออแต่ไม่ได้เป็นการ
อันนี้จะไม่ใช่แจกแจกไปเรื่อยๆโดยไม่มีความจำเป็นเอางั้นนะ
อ่าเมื่อมีความจำเป็นอ่าท่านทานน้ำได้
ขอบคุณครับ
อ่าผมเป็นห่วงท่านเพราะว่าเดิมบอกว่ากำหนดเวลาผมนี่ อันตอนนี้บอกคุยได้ถึงเย็นใช่ไหม เออทีนี้ผมถามต่อ คืออ่าผมพยายามจะแกะ อ่าสิงคโปร์เขาบอกประชาชนโปรดเตรียมรับมือนะโลกมันจะไม่เหมือนเดิม ของประเทศไทยก็เอาวันนี้มาเฉลยแล้วว่า อ่าถ้าเกิดมันถึงแบบ worst case scenario มันต้องมาพูดถึงการลงทุนครั้งใหญ่ของประเทศเพื่อจะรองรับคน รองรับปากท้องถูกไหม
ต้องเปลี่ยนแผนใหม่
ต้องเปลี่ยนแผนไอ้แผนแรกคือเจรจา
แผนแรกจะหวังว่าทุกอย่างจะค่อยๆไปลงเอยได้แล้วเขาได้
โลกไม่เกิดวิกฤต
ไม่เกิดวิกฤตถึงขนาดนั้นเพราะวันนั้นเราก็ต้องคิดเป็นในทางนี้ก่อนเพราะโจทย์ดูเหมือนว่านี่คือปัญหาของเขา
อืม
ถ้าเราเป็นส่วนหนึ่งแต่ถ้าเราเป็นแค่ประเทศเดียวและประเทศอื่นมันแก้ไม่ได้มันไม่ยอมกันเนี่ยก็แปลว่าโจทย์เราอาจจะต้องปรับกันใหม่
อืม อ่าเพราะฉะนั้นมีแผนสอง
แผนสองหรือแผนสามนะครับทุกอย่างต้องไปคิดหลายทางเลือก
เอามีสามอีกเหรอ อ่ะ
อ่ะเรียกว่าสองแต่ว่าสองอาจจะไปทางไหน สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง อะไรก็ว่ากัน
อืมอืมเพราะฉะนั้นอ่าบางคนอาจจะวิจารณ์ก็เป็นฝ่ายค้านนั่นแหละ
ครับ
วิจารณ์ว่ารัฐบาลไทยนะ เอ่อออกมาอ่าไม่ต้องกังวลเลยเราดูแลได้ GDP ยัง สามเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม อ่าสิงคโปร์เขาบอกอ่าประชาชนเตรียมตัวเขาโดยแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
คือ
อ่าของเราเนี่ย คือ ยังบอกให้ประชาชนไม่ต้องกังวลอีกเหรอ อ้าว
คือคืออย่างนี้ครับผมผมคิดว่ามันมีวิธีที่จะสองทางจริงๆเราก็ต้องสื่อให้รู้ข้อเท็จจริงนะครับว่าถ้าเกิดอะไรเนี่ยมันรุนแรงขนาดไหน
อืม อืม
ทุกคนต้องเตรียมตัวไว้ทำใจไว้จะได้วางแผนส่วนตัวได้
อืม อืมอืม
แต่ในกรณีที่อีกคันหนึ่งเวลาถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นผู้ปกครองที่ดีแล้วก็บอกถึงแม้จะเกิดอย่างนั้นเนี่ยนะรัฐบาลทำให้ดีที่สุดเราเชื่อว่าเราจะแก้ปัญหาได้ อย่าอย่าห่วงมากวิธีพูดนะก็ต้องอย่างนั้นนะครับเพียงแต่ว่าใครเน้นตรงไหนเท่านั้นเอง
วิธีพูด
อย่างน้อยก็ต้องรู้ฮะว่าว่าอย่างนี้ผมเรียกว่าวิกฤตแล้วครับ วิกฤตครั้งนี้ใหญ่นะครับผมว่าใหญ่กว่าใหญ่กว่าไอ้โควิดอีก
ใหญ่กว่าไหม
เอาใหญ่ฮะใหญ่โอ้โหอันนี้ เวลาเวลาสู้กันจริงๆนี่มันประเมินไม่ได้อะตอนนี้ไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นพอเดาได้บ้างลางๆแต่ว่า
คือมันคาดการภาพใหญ่ไม่ได้
ขนาดไหน ได้ไม่ได้แล้วครับไม่ได้
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ว่าสงครามการค้าโลกจะไปถึงไหนไม่รู้
เพราะว่าอะไรฮะมันไม่ใช่เป็นเฉพาะ ประเทศไทยกับอเมริกาเวียดนามกับอเมริกาแต่ว่านี่มันจะเป็นหลายคู่แล้ว
อืม
อาจจะเรากับยุโรปก็ได้เรากับออสเตรเลียก็ได้เพราะเวลาเขาแก้ปัญหานั้นก็อาจจะต้องมากระทบทางเราก็ได้ ทุกคนมีโจทย์หมดนะ
เออ ใช่เพราะถ้าเกิดประเทศโน้นเขาแก้ปัญหากับอเมริกาอาจจะกระทบเราไอ้ที่เคยนำเข้าจากเราไม่เอาไปเอาเข้าจากสหรัฐ
เวลาจะสู้กันเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้น
มันจะวนกันอยู่อย่างเงี้ย
ต่างคนต่างจะป้องกันตัวเองแล้วอ้าวทำไง
เออเพราะฉะนั้นร้ายแรงกว่าโควิด
ก็ก็น่าจะแรงกว่า
อ่าแต่ว่าแต่มีความมั่นใจแล้วทำไมถึงท่านนายกไปบอก สามเปอร์เซ็นต์ คุณพิชัยยังบอกผมเลยว่า มันต้องหายไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ
คือคือผมคิดว่าถ้ามาแนวนี้นะครับแล้วไม่ได้จบกันด้วยดีเนี่ยทั้งโลกหายมัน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 ส่ออาการไปทางนั้น
อืม
นะครับแต่อย่างไรก็ดีเราก็หวังว่านะครับว่าวิธีคิดของท่านประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ย ท่านมีวิธีการต่อรองเวลาท่านท้าทายท่านโยนอะไรท่านโยนโจทย์แรง แล้วเมื่อเมื่อทำท่าว่าจะได้ท่านก็รู้ว่าควรจะทำอะไรผมหวังว่าท่านก็คงจะรู้ครับว่าว่าผลลัพธ์เป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าโลกใบนี้คงจะไปในทิศทางนั้นเนี่ยมันไม่พร้อมที่จะไปนะครับ
อันนี้หมายถึงโยนแรงสุดเลย
ครับก็ก็เป็นสไตล์ของแต่ละคน
เพื่อให้มาคุย
สไตล์ของแต่ละคน
ก็มองว่าสุดท้ายคือนำไปสู่การต่อรอง
ก็ก็หนึ่งในหนึ่งในวิธีคิดก็ก็ควรจะต้องคิดอย่างนั้นด้วยนะครับ
แต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่ก็คือ
ออกการนั้นก็ต้องก็ต้องเผื่อไว้แล้วครับ
ยุโรปเอเชีย
จีน
แอฟริกา
ได้หมด
จีน อเมริกาเองก็หนักคือถ้าไม่เปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยลุกคือแน่
ผมผมว่าทั้งโลกมีปัญหา
เออ
เหตุการณ์ครั้งนี้เขาถึงพูดกันไงว่าเราเคยเกิดการอย่างเงี้ยแต่ขนาดมันเล็กกว่าเยอะแต่ทั้งโลก เมื่อปีหนึ่งเก้าสามศูนย์
อืม
และหนึ่งเก้าสองศูนย์ก็เกิดอาการคล้ายๆอย่างนี้แหละ
อืมอืม
นะครับมันวันนี้ก็คล้ายๆกันครับ
ท่านรัฐมนตรีคิดว่า GDP เราจะเอาได้สักเท่าไหร่หรือตอนนี้ยังดูไม่ออก
จริงๆถามผมนะครับผมก็แอบทำเล่นแล้วนะเราเคยคิดว่าเราจะได้สามผมคิดว่ามันมีโอกาสจะหายไป หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า
อาจจะ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง
อาจจะหายไปจากสาม หนึ่งถึงหนึ่งหรือถึง หนึ่งจุดห้าแต่ถ้ามัน
ใช่
super worst case ยังมีอีกอันนึงนะครับโอ้โหแบบสุดจะประเมินเลยผมว่าทั้งโลกมีปัญหาหมดผมไม่อยากจะจะคิดหรอกครับนั้น
อืม เออเออ ติดลบได้ไหม อันนี้หมายถึงทั้งโลกมีปัญหา
มันทั้งโลกมีปัญหาก็โควิดก็ติดลบกันนะทั้งโลกกันนะครับ
เอ๊ะหุ้นเป็นยังไง ท่านตรีเคราะห์ดีนะทำฟอร์กับ ceiling เอาไว้ล่วงหน้าตลาดหุ้นเราปิด
คือคือเราก็ก็เตรียมตัวเรื่องนี้หลายๆเรื่องนะครับ <laughs> ผมก็คิดว่าหุ้นของเราโดยพื้นฐานเนี่ยผมผมอยากบอกให้นะสินค้าที่เราส่งเนี่ยมันเป็นสินค้าที่ที่ conventional real sector มันถึงแม้จะไม่หวือหวาวันนี้กลายเป็นเทคนิคมีปัญหาหุ้น tech มีปัญหาเพราะอะไรครับ
เขาเรียกเป็นเศรษฐกิจที่แท้จริง อืม
หุ้น tech เนี่ยคืออย่างนี้ฮะมันสมองอยู่อเมริกา
อืม
แหล่งผลิตอยู่จีนอยู่อินเดีย
อืม ใช่
ตลาดอยู่ทั่วโลก
อ่าหุ้นเทคนะ
ต้นทุนถูกได้ประโยชน์หมด
อ่า
ขายทั่วโลกเลยฮือฮาวันนี้เนี่ยจะเพิ่มภาษีนำเข้าขายได้ไหมครับ
อืม
จากจีนขายมาขายไม่ได้ต้นทุนแพงหมด
อืม
พอแพงหมดต้องมาแก้ปัญหางั้นมาผลิตในอเมริกาก็ค่อยทำไปสมมติมาอย่างเงี้ย
อืม
ต้นทุน tech ของอเมริกาจะแพงมากเมื่อแพงมากจีนเขาอยู่ประเทศเขาอย่างนั้นเขาไม่อะไรเลยเขาก็ลุยของเขา
อืมอืม
เผลอๆจีนจีนจีนที่อยู่เบอร์สองอาจจะมีโอกาส
อืม อ่ะ
ขยับขึ้นมาได้
อ่ะทีมงานเร่งแล้วท่านรัฐมนตรีเอาผมถามสุดท้ายแผนการเรื่องเราดึงการลงทุนมาในประเทศไทย
ครับ
ส่วนหนึ่งเป้าหมายเป็นบริษัทอเมริกาถูกไหม
ใช่ครับ
มันก็จะเสียหายไปเหมือนกันนะ
คืออย่างนี้ครับ จริงๆแล้วเรามีวิธีการดึงลงทุนวันนี้ผมพยายามจะจัดว่าอะไรควรจะดึง
อืม
เพราะว่าวันนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนอะไรเราก็ดึงหมด วันนี้เราอาจจะต้องเลือกนิดหนึ่งข้อที่หนึ่งอันที่สองด้วยฝุ่นตลบอย่างนี้ท่านคิดว่านักลงทุนเนี่ยเขา
ฮะ
นัดไว้แล้วเขาอยากจะนั่งคุยไหมครับ
ไม่
เขาบอกขอขอเวลาปั๊บได้ไหม
รอดูให้ฝุ่นคลี่คลายก่อน
เออเออถูกต้องครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยไปไปคุยเขาก็ก็ก็ยังไม่มีคำตอบให้เรา
อืม อ่ะ เอาเป็นว่ารัฐมนตรีคลังหัวหน้าทีมเจรจายืนยันว่ามีแผนหนึ่งแผนสองแผนสาม วันนี้ได้มาเปิดแผนหนึ่งคร่าวๆ
ครับ
ไอ้ห้าหกข้อเนี่ยถูกไหม
ใช่ครับ
แล้ว worst case scenario เตรียมไว้แล้ว
คิดไว้แล้ว
เอออ่ะ ขอบคุณมากครับรัฐมนตรีครับ
ขอบคุณครับ
คุณพิชัยชุณหวิชิระรองนายกรัฐมนตรีคลัง